ครับวันนี้ลองทำไฟล์ยาวๆ อธิบายให้ชัดเจนบน PC ดู เพราะว่าลองทำมือถือแล้วมัน ไม่ชัดเจนครับ ก็ content อันนี้ในส่วนของ content ที่เรา ดูได้จาก dashboard ไอ้ profesional dashboard เนี่ยมันก็จะมี detail ที่บอกเรา ในรายละเอียด ตรงนี้ก็เหมือนกับว่ามันอยู่ในกลุ่ม follow หรือว่ากลุ่มที่เป็นเพื่อน 2 อย่างนะครับ ก็จะมี detail บอกว่ามีใครมาไลค์มาชอบมาหัวเราะ เยาะเย้ยถากถางเอ้ยไม่ใช่ บ้างอะไรอย่างนี้ นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นเหมือนเราแชร์ออกไปในกลุ่มภายนอก มันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเช่นมีการวิว มียอด play สูงกว่า มียอดแชร์คลิปปังๆต่างๆเนี่ยมันส่วนใหญ่ มันถ้าเรามีคนกลุ่มน้อย เช่นเรามีเพื่อนน้อยอยู่ในกลุ่มที่เรา follow หรือเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็โอกาสปังน้อย แต่ว่าถ้าคลิปมันดีจริง มันถูกแชร์ออกไป มันก็จะปังมากครับ อย่างนี้ก็เป็นในกลุ่ม มันก็จะดีในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกัน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคลิปที่แชร์ออกไปภายนอกเนี่ย มันก็จะ อย่างนี้แชร์ไป10แชร์นะครับ <coughs> มี การ play ถูกดูมีนาที ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ลองทดสอบ เพราะว่าแฟนเขา จะไปมีคลิปที่มันปังๆ เป็นแสนหรือว่าหลายๆหมื่นหลายคลิป ผมก็ไปดูแล้วก็เอาลองมาทำดูบ้างอะไรเงี้ยครับ คลิปนี้ก็เป็น คนดังมาถ่าย ที่เมืองไทย ก็ถามว่าเขาไปกินอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย พวกนี้ถูกแชร์ไปในกลุ่ม เราก็ต้องระวังครับ เราก็ต้องไปดูว่า policy เงื่อนไขของกลุ่มเขามีอะไรห้ามอะไรเรื่องลิขสิทธิ์ ว่า ผิดถูกอะไรยังไงเขาให้เขาไม่ให้อย่างเงี้ยครับ มันก็ มีอันตรายต่อ account เราที่จะถูกแบนถูกพักการใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ยไป อันนี้ก็ต้องดูให้ดี อันนี้ก็ทดสอบทำในกลุ่มของคนดังว่า ไอ้คำว่าไวรัลเนี่ย มันเป็นยังไง อันนี้ก็มีคนไลค์พอสมควรแชร์ไป 27 แชร์ มี play ไป 4,300 อันนี้เมื่อ ทำได้สักสัปดาห์หนึ่งครับ แล้วก็มันจะมี minute view อันนี้ก็จะรวมไปรวมอยู่ใน ชั่วโมงที่เราจะต้องเก็บ 60,000 นาที อันนี้เราก็จะต้องทำด้วย ผมว่ามันมีเงื่อนไขอ่ะ มีเงื่อนไขของเรา มีเงื่อนไขของ Meta อันนี้คือกลุ่ม เราเข้าไปในกลุ่ม เราก็ไป search กลุ่ม แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม ในกลุ่มของ กลุ่มต่างๆนะครับไปอ่าน policy เขาไปอ่านเงื่อนไขกับข้อกำหนดข้อบังคับเขา นะครับแล้วก็เราก็ มาทำคลิปที่คิดว่าคนในกลุ่มต่างๆเนี้ยที่เขาให้เราแชร์ไปเนี่ยเขาจะชอบจะชื่นชอบ นะฮะแล้วก็ มาทำเสร็จเราก็แชร์ไป ถ้าคลิปมันปังมันก็ปังครับ อันนี้ใน dashboard เราใน professional dashboard เราก็เข้ามาดูได้ อย่างคลิปนี้เป็นคลิปเราดูว่าในอายุกี่ปีของคนคนนี้เขาหน้าตาประมาณไหน แล้วเขาเล่นหนังเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ ให้คนเขาอยู่ในกลุ่มว่าเขาชอบไม่ชอบเขาก็จะมาบอกเราเองว่าเขาชอบเขาดูไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้น นี่คอนเทนต์เราก็ มาดูมันจะมีอย่างอื่นด้วยเช่นว่า คนที่เข้ามาดูเราเนี่ยมีผู้หญิงกี่ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะอยู่จังหวัดอะไรมาจากจังหวัดอะไรอะไรประมาณก็มีประโยชน์บ้าง เพราะว่าอย่างเช่นเป็นคนอีสานเยอะ เราก็ทำคลิปส้มตำแหละครับมันก็เยอะนะคนมาดูก็ถูกใจเยอะ แต่เป็นคนกรุงเทพก็น่าจะทำอาหารอีกอย่างอะไรประมาณนี้การแสดงผลก็คล้ายๆกัน ในมือถือ กับใน PC แต่ว่าใน PC เนี่ยพื้นที่หน้าจอกว้างกว่ามันก็จะมีดีเทลมากกว่า ให้ดูก็บริหารจัดการง่าย ก็ดูอย่างสร้างสรรค์นะครับภายใต้เงื่อนไขกฎเกณฑ์ ของแต่ละฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเมตาเขาก็มีระเบียบ กฎข้อบังคับอย่างหนึ่งเราก็ มีเงื่อนไขของเราอย่างหนึ่งก็ว่ากันไปครับ ก็ลองทำไป